วี ยี่สิบสี่จอยครับ
อืม
เวลาอกหัก หลายคนมักชอบฟังเพลงที่มันตรงกับตัวเองเพลงที่ยิ่งฟังก็ยิ่งเจ็บ จะเคยสงสัยนะคะว่าทำไม แต่เพลงนี้ ทำให้เรารู้ว่า บางทีคนเราก็ต้องทบทวนก่อนที่จะลืม
เมื่อวันจอยไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ
ครับ ไม่นี่ร้องดีมากอ่ะร้อง
แต่ก็อย่างว่าแหละ มันก็ต้องเป็นไปตาม
เป็นเรื่องการบวช
เป็นไปตามนั้น
แต่อันนี้เหมือนเขาเขา concentrate การร้องแค่แต่อย่างเดียวเลยนะพี่ใช่ไหม
ซึ่ง
นะ
จริงๆแล้ว นักร้องอาชีพจริงๆฝรั่งจริงๆบางทีมันก็เป็นเลยนะมันแบบมันอยู่กับมันอย่างเงี้ยแต่ว่า
ครับ อืม
การอยู่กับตัวเอง แต่กลับส่งไปให้คนดูรู้สึกได้ก็มีเยอะนะคือแบบมันหลับตาร้องมันไม่มองใครเลยอ่ะแต่โอ้โหมันออกมาแล้ว
ฮะ
คนหมื่นแสนแบบ รับอารมณ์มันได้ก็มี ก็เลยไอ้ตรงนี้เราเลยไม่รู้สึกไม่รู้สึกว่าซีเรียส
ครับ
เพียงแต่ว่าแต่ถ้ามันอย่างที่ทาทาบอกอ่ะ คือถ้ามันมีอีกนิดนึงมันก็จะเป็นโชว์ที่สวย
ต้องต้องบวกอารมณ์การแสดงเข้าไปด้วยฮะ
ถ้ามีอีกสักนิดนึงก็จะเป็นโชว์ที่สวย
แต่แต่เนี้ยเขาร้องมีสไตล์ตัวเองมากนะครับ
อืมอืม
น้ำเสียงอะไม่เหมือนไม่เหมือนปามี่เลย ขนาดเพลงนี่เราไม่เราไม่ได้ขยับอะไรนะครับให้เขาร้องให้เขาใช้เสียงอย่างเดียว
ก็ยังยืนยันว่าจอยมีงานทำแน่ ไม่ต้องห่วงเพื่อน แต่ที่จะห่วงเนี่ยเวลาห่วง พวกที่เวลาพวกเรา ad-lib กันน่ะ คือ ad-lib improvisation พวกนี้เนี่ย ถ้าไม่ไม่ใช่แบบคนเคี่ยวจริงๆเนี่ยนะ
อืม
มันจะลุ้นน่ะพี่ฟังเนี่ยจะลุ้นทุกทีเลย มันจะมีตัวไหน หลุดออกไปจากคอร์ดหรืออะไรหรือหรือปลิ้นมั่งหรือเปล่า คือบางที บางทีมันเป็นอย่างนั้นเพราะว่า มันต้องแน่นจริงๆอ่ะ
แต่แต่วิคนี้ต้องต้องให้เครดิตครูเต๋าเลยครูเต๋าครูเต๋าเข้ามาช่วยตั้งแต่ตอนบ่ายนะครับดู
อืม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 
อย่างก็เขาจะมาช่วยแนะนำบางอย่างแล้วทุกคนก็ปรับได้ทันนะครับ
อ่า ก็
อ่ามาแล้ว
อ่าก็จอยก็ ไม่อยู่แล้ว เออแล้วมัน เอ๊ะเจ้าแพรวมันนอนยังไงอ่ะ นอนคนเดียว
คนเดียวค่ะ
นอนนอนตรงเมื่อกี้มั้งพี่
ฮะอ๋อนอนนอน <laughs> แล้วโถ จะให้ใครไปนอนเป็นเพื่อนก็กระไรอยู่
ต้น
อืม เมื่อกี้ไหนๆก็พูดถึงเรื่อง improvisation แล้วเราก็เอ่อ บางบางที เอาไม่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้อันนี้ไว้ไว้คุยกับต้นดีกว่าเดี๋ยวไว้ถึงต้นดีกว่าแล้วเราแล้วเราจะได้ คุยกัน เรื่องนี้ให้ชัดเจนขึ้น อ่ะสวัสดีจอย เดี๋ยวเจอกัน
ของตัวแทนจาก
อืม
ภาคใต้ครับ วี ซิก James